สวัสดีจ้าครับวันนี้เราจะไปทำฟันกันไปทั้งเพลินทั้งปาล์มเลยแล้วก็ไปขูดหินปูนแล้วก็ถ้ามีฟันผุก็อาจจะอุดฟันเลยให้มันเรียบร้อยนะเสร็จสิ้นทุกๆอย่างก็ไปใช้ประกันสังคมนะอย่าลืมนี่จะสิ้นปีแล้วทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไปใช้ประกันสังคมนะก็ไปใช้กันด้วยสิทธิ์ประกันทำฟันประกันสังคมจริงๆมันมีอยู่ปีเท่าไหร่นะ900 บาทปีละ900 บาทก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กัน
แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราสองคนจะมีฟันผุกันคนละกี่ซี่นะ
มีอะไร กูว่ากูฟันผุน่าจะประมาณ 2-3 ซี่เพราะว่าปีที่แล้วยังไม่ได้อุดแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ว่าฟันคุดเขาจะให้ถอนว่าคือหมอทุกคนบอกว่าถอนถอนถอนแต่ปาล์มยังใช้งานมันไง
เขากลัวปวด
ไม่ปวดอะไรเลย
ถ้าเราไปเจอหมอดู
อ่ะรอไปเจอหมอว่าสรุปแล้วมันเป็นไงไปทำฟัน
ปิ๊บิว ด่าอะไรอ่ะปูปู
อะไรทำไม
ผมปูฟังเพลินผิดอีกแล้วผมปู
เราจะไปกินข้าวต้มบ้านมึง
บ้านบึงบอใบไม้ตัวเบอร์
เนี่ยบ้านกูไม่มี
ฟังเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
<laughs> ทำไมหมอกอฟันแล้วมาทำไมหรอ
มันก็เทือนไปถึงกระดูกคอนทางโกนหรอ กระดูกหูหรอทำไมการได้ยินมันเพี้ยนไป
<laughs> สรุปยังไงเฮาเรากอฟันเอ้ยไม่ใช่ถุย <laughs> เราหาหมอเราเป็นไงของเพลิน
คนเศร้าเนาะ เพลินอ่ะเพลินเจอฟันผุที่หยุดผุไปแล้ว
มันคืออะไรวะ หมอบอกงี้จริงเหรอ
หมอพูดอย่างนี้หมอบอกว่าเนี่ยมันมีฟันผุอยู่แล้วมันมีฟันผุที่
<laughs>
ฟันผุใหม่แต่ว่ามันหยุดผุไปแล้ว
มันหยุดผูคืออะไรอ่ะ
หมอให้ observe ดูหมอยังไม่
อ๋อคือเหมือนเป็นรูแมงแล้วแมงออกไปแล้วเหรอ
แมงอะไร แมงกุจิเหรอ
<laughs>
แล้วเพลินก็ต้องมานัดทำอีกทีหนึ่งก็คือเพลินมีฟันบิน
ฟันแตกกันเหรอ
มันบิน
เอาบิ่นก็คือแค่ดัดกลับหรือว่ายังไง
ไม่บินบินแปลว่ามันมีชิ้นส่วนหนึ่งหลุดออกไปหมอก็ให้อุดทำให้มันสวยงามแล้วก็อันที่เคยอุดอยู่วัสดุอุดมันหลุดก็ให้มาอุดแล้วผลที่เอ็กซเรย์
อ๋อ อืม เท่าไหร่กี่ซี่สรุปกี่ซี่นะ
2 ซี่
สองซี่
เห็นฟันตัวเองสวยด้วย แล้วก็สำหร
ช่วงนี้เพลินเห็นอะไรภายในตัวเองไปหมดเลยนะ
ับนักว่ายน้ำมาหมอบอกว่าคลอรีนมันจะทำให้ชั้นเคลือบฟันอ่ะมันบางลงซึ่งของเพลินก็บางลงแล้วสังเกตได้จากการที่ว่าสีฟันมันจะเข้มขึ้นเพราะชั้นเคลือบฟันมันจะเป็นสีขาวใสขาวสวย
แล้วยังไงอ่ะ อ้าวแล้วอย่างนี้เราต้องใส่ปากครอบที่ครอบไป
หมอบอกว่า อ่า
ว่ายน้ำ
ใช่หมอบอกว่าหมอพูดตลกมากเลยหมอบอกว่าพยายามอย่าให้น้ำโดนฟันนะ
<laughs> กูไปว่ายน้ำไว้หมอ
นี่ก็เลยขมวดคิ้วนิดๆ
ไอหมอนี่
หมอแล้วหมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแบบว่าหาเวลาเหมือนแบบว่าพักนิดนึงแล้วก็ขึ้นมาบ้วนปากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอหมอนี่ อ๋
หรือไม่ก็
บ้วนปากด้วยน้ำในสระ
ใช่หรือไม่
<laughs> ใช่ก็เหี้ยแล้ว
ถ้าแบบกังวลมากๆมันจะมีที่เรียกว่าเหมือน swimming guard อะเหม
เหรอื
อนใส่เป็นที่ครอบฟันเอาไว้แต่อันนั้นน่ะก็อาจจะไม่สะดวกเวลาว่ายน้ำแต่ก็จะช่วยปกป้องฟันไม่ให้สัมผัสกับคลอรีน
จริงอ่ะ เจ๋งเหรอ แล้วของกูก็ไม่มีฟันผุเลย แสดงว่าปีที่ผ่านมาดูแลรักษาฟันดีมากแต่หลังจากนี้เราจะไปหาซื้อไหมขัดฟันกันเราจะดูแลฟันเราจะใช้ไหมขัดฟันกันแบบจริงจัง
หมอสอนปาล์มขัดฟันไหม
สอนหมอน่ารักมากเลยอ่ะ
หมอให้ใช้นิ้วสั้นๆ
เฮ้ยผมชอบมากเลยที่นี่หมอทำดีมากชื่อ Smile Studio Dental Clinic อยู่ตรงราชพฤกษ์นะอยู่ใกล้ๆกับฟู้ดวิลล่าถึงก่อนฟู้ดวิลล่านะสมมุติว่าเรามายูเทิร์นจากแถวบ้านกูอะแล้วมายูเทิร์นนี้ก็ถึงก่อนฟู้ดวิลล่ายอดเยี่ยมจริงชอบมากชอบแล้วก็แบบหมอทำดีแบบ
คุณหมอน่ารัก
ทำละเอียดด้วยทำละเอียดแล้วก็ผมไม่รู้จะรีวิวยังไงเลยอะคือดี
แล้วบรรยากาศห้องทำฟันเป็นต้นไผ่เห็นเป็นสวนญี่ปุ่น
อ๋อตกใจตอนเห็นตกใจเหมือนกันเอ้าชิบหายอยู่ตรงนี้ส่วนญี่ปุ่นขัดแย้งกับการตอนการกูกอมากเลยดูเหี้ยน่ากลัว
แต่เราจะไม่มองเลยเพราะเขาปิดหน้า
เรามองไม่เห็นมีหมอที่สงบแต่กูไม่สงบเลย <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าทรงบ้านแม่งเป็นแบบบ้านที่กูชอบด้วยถ้ากูอยากมีบ้านอย่างนี้ก็น่าจะดีนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขับรถกลับไปชลบุรีแต่ไม่รู้ว่าจะแวะกินอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะวันนี้คอนเทนต์หลักเป็นการมาทำฟัน รู้สึกฟันสะอาดมาก อยากกัดทุกอย่าง เรากลับมาแล้วก็ไปกินนะเจ๊แต๋วเสร็จเรียบร้อยเป็นข้าวต้มแห้งช่วงนี้ได้กินข้าวต้มแห้งบ่อยนะข้าวต้มแห้งเจ๊แต๋วเนี่ยราคาถูกกว่าที่ปาทิพย์นะแต่ว่านั่นแหละกุ้งอะไรเงี้ยก็ตัวเล็กกว่าตามคุณภาพตามราคาแต่ถ้าอยากกินทุกวันก็คืออยากกินเจ๊แต๋วทุกวันแต่ว่าปาทิพย์นี่ก็คือสุดยอดอยู่ดีถ้าปาทิพย์ลงมาราคาเท่าเจ๊แต๋วนะเจ๊แต๋วอยู่ไม่ได้บอกเลย
อยู่ได้เขาอยู่คนละที่โอ้
<laughs> เจ๊แต๋วเนี่ยร้านเขาจะอยู่ที่อำเภอบ้านมึง
ตำบลบ้านบึง
อะ
กระดูกหูเขาโดนกอ
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชาแล้วเดี๋ยวเพิ่นจะกินโคยเตะนะ
ควรได้กินชามุกอาทิตย์ละแก้ว
ไปขึ้นไปซื้อโคยเตะชามุก
เราไปกินข้าวมันไก่รสข้าวมันไก่มา อร่อย อร่อยแบบ 7.0 คะแนน เฉือนไปกับตาลี่เฮงเพียงแค่ 0.2 คะแนนเท่านั้นแหละนะ เป็นข้าวมันไก่กินง่ายสบายกินได้ทุกวัน เหมือนจะเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังของตลาดนี้ด้วยนะ ต้องรีบมาเพราะเขาจะหมดเร็ว
ตลาดอะไร
ตลาดสี่มุมเมืองแหลมฉบังแต่ว่าปอมปามก็นั่นแหละ
อืม
<laughs> ร้านผลไม้มันไม่ขายอีกแล้วอ่ะ
อดกินเลย
ก็เลยอดกินข้าวมันไก่แล้วก็กลับมาห้องตอนนี้ปอมปามอาบน้ำเรียบร้อยสะอาดหอมฉุยสระผมหอมฟูเป็นเอสกิโมอยู่หลังกล้องนะ
อืม
แล้วปอมปามก็เลยมอบหมายให้เพื่อนๆมาปิดคลิปเพราะปอมปามไม่รู้จะทำไมปอมปาม ทุกคนเพลินเพลินง่วงพอเห็นกล้องแล้วเพลินๆเดี๋ยวนี้เพลินๆก็ง่วงไปหมดไปสิ้นไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนทั้งผู้ติดตามคนที่เคยติดตามมาแล้วก็ติดตามใหม่เลยว่าคนที่ผ่านมาดูนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยละกัน ลงคลิปทุกวันจนกว่าปาล์มจะขี้เกียจตัดหรือไม่มีแรงตัดนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมไปละบ๊ายบาย เพื่อนกดอัดหรือเปล่า เพื่อนรู้ปรับรอโมเมนต์อะไรแบบนี้